สวัสดีครับผม ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ บ้านหมอปลานะครับผมเดี๋ยวนะดีๆยืนนิ่งๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะลินดา พ่อสัมภาษณ์ก่อน โอชาครับ โอชาเคยมาไหมครับ
เคย
มาย่ำไหน
ตอนเดินโดนถีเอาซ้ำมา
มากับไผ
เอามาก็แม่หมวยพอบูม
เอา เมียนอยู่บ่
ไม่ เสียงนุ่ง
มาแตลอดแล้วบ่
โดนมากเลย
น้องไหนมานำบ่
เอาก็ได้
ฮะ
นี่นะให้น้ำมันใหญ่เลยนี่นะก็ได้มา เมื่อกี้ก็ได้มานี่นะห่อให้จนบ่หยุดโอ้ยได้มา
<laughs> อันนี้เราก็ อยู่ ในออฟฟิศนะครับ อยู่ร้านกาแฟ พอดีมี บริษัท รถนะครับ มาแจกของนะครับ ตอนนี้พี่ปาติดแขกอยู่ อีก บริษัทรถนะครับผมแล้วก็ ทาง บริษัทเราก็ไปทำคอนเทนต์เนาะอยู่ด้านนอกนะครับ คุณยายจำลองก็อยู่ด้านหน้านี่เองนะครับ คุณยาย ยายจำลองหิวข้าวไหมครับ
นี่เด็กกินอยู่นี่
ฮะ
จะลองชิมข้าวบ้านหมอปลาหน่อยเพื่อ ยายจะได้ปังๆเหมือนหมอปลา
<laughs> ยายลอง มากับป้าลอง เมื่อคืนบูมก็พักอยู่ที่ซูเปอร์รีสอร์ทนะครับ อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับ
แลกอยู่ แม่ หาพี่
พี่โยไปถ่ายคลิปนะครับ
พี่ไม่อยู่ไม่มีตังค์แลก
เดี๋ยวจังหยอดลูก พี่โยไปถ่ายคลิปอยู่
อยู่กับพี่ดีไปถ่ายคลิปอยู่ลูก
ไปถ่ายคลิปอยู่
ด้านใน
อยู่ด้านในนะครับ ไป พอดีมีบริษัทรถมาทำคอนเทนต์ด้วย แล้วก็มาแจกของอยู่ที่บ้านพี่หมอปลาด้วยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีมากเลย แล้วก็ช่วงบ่ายนี้เราก็จะ ทำลาบหมูนะครับ มี เดี๋ยวบุมขออนุญาตอ่านรายชื่อของพี่ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะ มีพี่ปีใหม่นะครับ ข้าว กับข้าวก็คือลาบหมูนะครับ5,000 บาทนะครับ เป็นหม้อใหญ่เลี้ยงคนป่วย 129 คน
เสียไว้นี่เยอะ
แล้วก็ผ้าห่มนวม 10 ผืน เสื้อกันหนาว 2 ตัว ชุดเดรส 31 ตัว เสื้อยืด 7 ตัว ผ้าห่มเล็ก 11 ผืนนะครับผม
ยิงปืนยิงเป้า
แล้วก็ พี่มิราผ้าเช็ดตัว 30 เซต พี่แววปลาช่อนทะเล 500 บาท พี่หมูหวานผ้าห่ม 3 ผืน พี่ถั่วผ้าเช็ดตัว 1 เซตผ้าห่ม 2 ผืนนะครับ พี่ถั่วพูแล้วก็พี่ติ๊ก เซตผ้าเช็ดตัว 1 เซตผ้าห่ม 3 ผืน พี่เมเปิ้ลเสื้อ 1 ผืนนะครับ พี่มารินผ้าห่ม 3 ผืนแป๊บนึงลูก
ติงอยากเต้น
พี่พัดพระพี่เจพัดนะครับผ้าห่ม5ผืน นั่งดีๆลูกอย่าหย่มอย่าหย่มนั่งดีๆนั่งดีๆเออนั่งนั่งนั่งดีๆ โอชานั่งดีๆครับ นั่งดีๆนั่งดีๆห้ามเอาเท้าขึ้น นั่งดีๆครับ ห้ามเอาเท้าขึ้นเอาเท้าลงมาครับ โอเคปะ
ยังเล่นต่อ
<laughs> ภาษาเด็กนะครับอ่ะต่อนะครับ พี่หมูหวาน พี่หมูหวาน ผ้าห่ม3ผืน อ่ะพอเสร็จแล้วอ๋อถึงเจ๊พัดแล้วผ้าห่ม5ผืนพี่แซนดี้ผ้าห่ม15ผืนชุดเดรส2ตัวพี่แซนดี้นะครับแล้วก็พี่ลาวันผ้าห่ม1ผืนแม่บุญชมผ้าห่ม3ผืนนะครับก็กราบอนุโมทนาสาธุบุญนะครับกับพี่ๆทุกท่านแล้วก็ของบูมจะมีขนมแล้วก็นมนะครับพี่ๆ แล้วเดี๋ยวเราจะทำกับข้าวกันตอนพี่หมอปลาบอกว่าตอนบ่าย
เป็นบ่ายเย็นแจกเย็นอะไรประมาณนี้
บ่ายแจกเย็นอะไรประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยว อัน รอบริษัทรถก่อนนะครับเดี๋ยวบูมจะไลฟ์สดให้พี่ๆดูอยู่นะแต่ว่า เดี๋ยวกินข้าวกินปลากันก่อน <laughs> เติมพลังก่อนลินดากินข้าวปะคะ
กินข้าวแล้ว
ชอบรู้ไม่เหรียญบอ
ใจเย็นๆพี่โยไปถ่ายคลิปอยู่ได้จังแลกเงินลูก
ลินดาเป็นอะไรขาน่ะ แม่เอาลูกมาหาแม่
<laughs> ป้าจำลองอยู่ด้านนอกนะครับผม
ช้ำปื้อไหม ช้ำปื้อ
ทำอะไรครับ
เป็นขา
<laughs>
แม่บังกระบอกหนัง
ก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับผมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกประการนะครับผม ถือว่า ถือโอกาสพาลูกๆมาเที่ยวด้วยนะครับแค่ยังไง
เอาไปใส่แล้ว
เก็บเอามาเก็บลูกเอามาเก็บลินดาเอามาเก็บกระบอกมันเอามาเก็บ
<laughs>
ไม่เฉียกระบอกอยู่นี่
เด็กๆเขาชอบเล่นอันนั้นไหม ชอบหยอดเหรียญ
หยอดเหรียญ
<laughs> ดิงดา
ลินดาจ๋า
อยู่
อยากได้เหรอลูก อยากได้ แป๊บหนึ่งรอแลกตังค์ก่อนนี่ เอาตังค์ไปเลย
เราแลกตังค์ก่อนครับ
นะคะคนสวย
ขโมย
ค่ะ
เออบอกไปเอาเรื่องมาให้
เอา โหแม่รอแลกอยู่
ฮะ
แม่รอแลกไข่อยู่ แป๊บนึง
ก็บอกเอามาเปล่าเลย
ตอนนี้ไม่ได้
ห้าวจัดห้าวจัด เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำ ใครจะไปเล่นน้ำยกมือขึ้น ลินดาไปไหมคะ
ไป
ทำหน้าลิงก่อนทำหน้าลิงทำหน้าลิงก่อนเร็ว
อยากเอาเรื่องตอนนี้คืออะไร ใช่หนาลิงเร็วคือเอาเรื่องตอนนี้
<laughs> โอ้ชนะลิงหน้าลิง หน้าลิงหน้าลิง
เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวแม่เดินไปแลก
อืม
แลกหมดนี่พอนะ ได้หกอันนะ ได้คนละสามอัน
ไข่เต้าไข่เต้า
โอเค
คนละสองอัน
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับพี่ๆครับ สวัสดีครับ